แอปเปิลเขียว มีประโยชน์มากมายนะคะเพื่อนๆแอปเปิลเขียวนี่ทำให้ระบบย่อยขับถ่ายดี แล้วคนที่ต้องการลดหุ่นนะคะแอปเปิลเขียวนี่วันละลูกนี่ดีเลยค่ะ ระบบขับถ่ายดีเลยลดไขมันนะคะ ค่ะก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีทำพายแอปเปิลนะคะแอปเปิลสีเขียวเนี่ยค่ะ มาทำเป็นไส้นะคะ ก็หั่นหั่นหั่นปอกเปลือกเสร็จแล้วหั่นหั่นแล้วก็ไปผสมน้ำตาลทราย แล้วก็ไอ้ cinnamon อีกครั้งก็คือเปลือกไม้หอมเนี่ยแต่แบบป่นนะคะเพื่อนๆอบเชยแบบป่นนะคะ ผสมเข้าไปอยู่ในไส้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปตั้งไฟ คนๆให้แห้งเลยนะคะ ให้แห้งแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการห่อกันนะคะ ไข่ไก่นะคะ เอาถ้วยเอาไข่ไก่ เอาไอ้ไข่ไก่นะคะ เอามาทาตรงขอบ เพื่อที่ให้มันเหนียวเหนียวนะคะ ตรงแป้งโรตีนะคะ ไส้ แอปเปิลเขียวมาใส่ตรงกลางนะคะ เพื่อนๆเอาอีกแผ่นหนึ่งมาประกบทั้งบนเลยนะคะ ปิดไส้เลยค่ะ ให้เอาช้อนส้อมมากดนะคะ กดปิด นะคะ จะได้ไม่ติดกัน แล้วเดี๋ยวเรานำไปอบนะคะ ก่อนจะอบก็ให้เอามีดมาจิ้มจิ้มก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะระเบิดนะคะ ก็ให้เอาก่อนเข้าอบให้เอาไข่ทา ทุกชิ้นเลยนะคะ ก่อนเข้าอบ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ หน้าตาดีค่ะ